เคยเดินดูร้านนามบัตรตรายางในห้างเขาสร้างฟิล์ม negative อะค่ะเขาทำกันรวดเร็วมากเลยเขาทำกันยังไงล่ะคะ
ส่วนใหญ่เขาจะใช้วิธีทางลัดอะค่ะ โดยการใช้ฟอยล์ดำในการผลิต เดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดูนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เราปริ้นแบบงานตรายางที่เราต้องการออกมานะคะ ขั้นตอนที่สอง เรานำฟอยล์สีดำเนี่ยมาทาบลงบนแบบ โดยที่ให้ด้านเงาเนี่ยหงายขึ้น จะได้ลักษณะอย่างนี้นะคะ พอเราได้อย่างนี้แล้ว แล้วเราก็นำเข้าเครื่องเคลือบค่ะ ค่ะ หลังจากที่เรานำเข้าเครื่องเคลือบเสร็จแล้วนะคะ เราก็ค่อยๆลอกฟอยล์ออกนะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะได้ฟิล์ม negative ที่สมบูรณ์แบบค่ะ